สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเนาะพี่น้องปูนแบบผ้าไปเบิ่งคุณยายนั่งเฝ้าอีหยังอยู่พุ่น
นั่งเฝ้าเห็ด
นั่งเฝ้าเห็ดคุณยายพ้อเห็ด โอ้ย สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
เด้อบ่ได้พาออกประพาสป่าพี่น้อง
ออกประพาสป่าเก็บเห็ดอยู่เฮียน
เก็บเห็ดอยู่ข้างโอ้มึงเนี่ยมันออกอ้อมตัวอยู่ นี่ตอม่วงเนาะปาดขาวจากผากอยู่ข้างบนบนก็มีพุ่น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 
แล้ว
โอ้นั่นเฮาบ่ต้องออกป่าเลย คุณยายบ่ต้องไปบูป่าเลยค่ะเนี่ย คุณบ่มีแล้วก็ไปเฝ้าอยู่ขอนพุ่นพี่น้อง สวัสดีค่ะป้ามี
สวัสดีค่ะ
คุณเด้อ
เก็บเห็ดนำกันเด้อ
แข็งแรงแล้วเด้อพี่น้องป้ามีเรามาเฝ้าตอพี่คุณยายเราเฝ้าตอพุ่น ไหนกันน่ะ
พี่
ใส่ใส่ใส่โอ้
พี่พี่
อืมอืมอืม
มาคักหนึ่ง
พุ่นขาผูขาพูนนี่พี่น้องงามค่ะ
อุ้ยงามค่ะพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนำกัน
พุ่นน่ะ
อุ้ย
ให้ป้ามีเราเก็บของเราก่อน
เดี๋ยวเก็บทั้งพี่ก่อนแม่ พี่
ป้าดขาผูขาพูนอยู่
โอ้ยแม่กับตามาแน่แม่
พุ่นน่ะ ป้าดหอมหอม
หอมอ่อนดี
พุ่นน่ะพี่น้องหอมห่วยห่วยเลยเอาเอากองวันนี้ก็ไหนคุณยายเอาอันนี้มันใส่
พี่ พี่
เอาตัวที่มันขึ้นล่านี่มันบ่แมนมันบ่
ใจบ่บ่แม่
คนละอันกัน
เออ
เอาคุณ
พี่
เห็ดขอนค่ะพี่น้องนี่เห็ดขอนขาวตอม่วง
ไป แล้วไปเก็บน้ำแม่บาด
เอาไปใช้กระตาน้ำคุณยาย ดุกดีกับบ่ได้เขาป้ากับสิมาเลาะน้ำคุณยายบ่
นี่กลุ่มนึง
อีกกลุ่มหนึ่งค่ะคุณยายเก็บเลยค่ะ โอ้บ่ได้
กุ้มหน่อยพอดีเลยแม่
บ่ได้ไปใช้เก็บอันเห็ดอยู่
แม่เก็บโลดพอหมดแล้วมัน
บ้านไว้แค่แกงเด้อพี่น้อง
บ่แก่ดอก
นี่คือตัวนี้นี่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 สิคือตัวนี้
บ่คือคนนี้มื้อแรกบ่แก่
นี่ขอนหนึ่งค่ะพี่น้อง
ยางมันก็สิซ้ำนี่
ขอนหนึ่งโอ้
คุณเก็บไว้
สิได้แกงแล้วตัวนี้ บ่ต้องออกประพาสป้าให้ยุงกิน มันมีอยู่บ่แม่ขอนนั่นอุ้ยนั่นดินึกว่ามันบ่มี หญ้าคุ้มมัน
นี่ตัวหนึ่ง
พุ่นขาวจากผักอยู่ ขาวผูขาวพุ่นอยู่
แดง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่โอ้ยบางเนี่ย
อืม
อันนี้หญ้าคุ้มมัน พุ่นมันมีอยู่ทางพุ่นโอ้ตอนนั้นอ่อนๆอยู่แม่เก็บได้เลยนั่นพองามๆเลย เก็บโหลด
ได้อยู่แจงหนึ่งอยู่
อืมจะอ่อนๆโอ้ยหนีแน่ดุกดิก เอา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 อีนางนี่ก็ได้ อืมกำลัง คือนะ พอถาเอาไว้มันก็เสียนั่นปะ มันจะเป็นไอ้เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อน โอ้ย อีหยังล่ะดุกดิกเบิ่ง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 เอาเป่าคุณยายเอา อืม โอ้สิได้กินแกงเห็ดซะแล้วเนี่ย ยายจะได้กินแกงเห็ดอีกแล้ว
อืม
พี่ตัวพี่บักงามหนึ่งพี่น้อง
งามหนึ่ง
อืม
สวยๆค่ะ
ดอกหน้าหนา
เออ
อืมหอมนะ
อืม
อืม
นี่
อืม
โอ้ยอีดูดีเออ
อืม
อืม
เก็บแล้วมันสิเหี่ยวมัน
หลีลง
อืม
มันโดนแล้วเนาะ
ไก่
อืม
มันเป็นเงาเป็นงูนอยู่เหรอตอนนี้มันท่านเคยออกเด้เนาะแม่เนาะมันก็ออกปีนี้ อันนี้ตัวใหม่นี่
พอไหมเบิดเลยพวกนี้
ตัวใหม่
ต่อไม่เมิดล่ะ
ตัวเก่าตัวเก่าออกบ่
มันก็ออกปีนี้
ตัวเขานี่เอาไปเก็บเอาไปเก็บไปเก็บพวกได้นี่
คุณนะพี่น้อง
เอาเอาไปใส่ตู้เย็นก่อนเร็ว
อืม
แล้วมันจะไม่แข็ง
เอาตั้งทึ่งก่อนแก้วข้างล่าง
อืม
นี่ไงเป็นสันๆอยู่
ว่ามัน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 จีมกันปวดมันเลยบ่ใหญ่ก็มี
แม่น
เห็นบ่
คุณ
อืมพุ่นน่ะมันเลยบ่อั่นบ่บานบ่ได้ไหมมันเบียดกันแฮงเอาดึงออกโลดแม่เพราะว่าถ้าเราไปโดนมันแล้วมันก็บ่ใหญ่แล้วล่ะ
โอ้ยขันโดนแล้วบ่ใหญ่แต่แต่เห็นก็ยังบ่ใหญ่
อืม อืมเหรอ
มันเป็นอีหยังบ่คันมือตาเบิ่งมันแล้วมันบ่ใหญ่
<laughs> อีหลีนะ
อืม
<laughs> มันเห็นมันอยากอายว่ามันเฉาโลด
โอ้
อืมงามคักเก็บเห็ดนำคุณยายเด้อพี่น้อง
อือหือสวยๆ
ไปไปไปเอาไปเอาไปเท่งของนั่นจะไปเทออก
อืมมีประโยชน์อยู่เด้ขอนม่วง
อืม
บ่ไปตับไปเผาเผาถ่านเด้
เผาถ่านเด้ติ
เขาเจ้าเอาไปเผาถ่านบักหลายหนึ่ง
อืมอันนี้
อันว่าสิเอามาไว้ถ้าห้องนั่งพี่น้อง
เรียกว่าได้นั่งซ้ำเลยได้กินเห็ดแทน
ได้ได้กินเห็ด
อืม
อืมที่กุ้มหนึ่ง
ใส่กลุ่มหนึ่งนี่ใส่
นี่
โอ้ยมีอันยุ่มหน่อยอยู่หันอยู่พี่น้องอะข้างหนึ่งหัน
นี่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  อืมยังเกิดอีกอยู่พี่
ปาด
โอ้ย งามบ่พี่น้อง
โอ้อันนี้เบิ่ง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 พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อุ้ยสวยๆเลย
อืมงามคักนี่อ่อนวอนเลยเก็บเลยค่ะคุณยายบ่หนามใจพี่น้องคุณยายมาเก็บใหม่บ่แม่นดอกเอาไว้จักสิอันให้มันแกงกับผู้ใดแล้ววะ
ย่านมันบ่มีหมู่
โอ้ยถ้าถ้าบ้านนี่ก็สิได้แกงหนึ่งผู้ใดแม่นี่
พูน
อืม
เพราะมันไม่มีหมู่มีพวก
เก็บไปแกงนำกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่แดดจั่งสิเป็นตาขึ้นอีกบ่แม่
ขึ้นเร็ว
อืม
มันแดด
แดดร้อนเห็ดออก แต่ว่าหั้งบ่ได้ไปอั่นลงไปป่านำเพิ่นน่ะพี่น้องบ่าวก่อนยังบ่ทันดีขึ้นเนาะอันนี้ก็ออกประพาสป่าไม่ได้ก็หากินอยู่แถวบ้าน <laughs> หากินนำขอนไม้นี่นะพี่น้องขอนหน้าบ้านนี่มีให้เก็บอยู่นี่บ่ต้องไปเลี้ยงยุง <laughs> พุ่นพี่น้องเดี๋ยวมีอีกขอนหนึ่งอยู่หน้าบ้านเฮาค่ะ อันนี้ขอนเก่าเนาะขอนที่มันเคยออกมันสิอยู่หน้าบ้าน โอ้แดดแห้งคักพี่น้อง คือเป็นตาแล้งแท้แม่มื้อเช้าลมแรงแรงลมคือจั่งลมสิแล้งนี่ โอ้พุ่นน่ะ
ขอนนี่บ่เกิดบ่แม่
อ๋ออันนี้ตออันนี้ตอมัน
อันนี้ต่อมัน
อันนี้ตอมัน อันนี้ก็ขึ้นใหม่คือกันแม่นบ่
อืม
พุ่นน่ะคุณยายเก็บเลย
เอ้ยต่อมันเกิดน้อยโพด
ป๊าด ดอกใหญ่พร้อมเด้
นี่ดอกนึง
มันอ่อนอยู่เดะเนาะ
อืม
ตัวเพิ่นขึ้น
เบิดแล้ว
ผลผักเกษตรข้างรั้วพี่น้องผักกระเฉดริมรั้ว
เก็บผักข้างรั้ว
เห็ดอย่างงามเลยเนาะ
อืม
ว่าแต่ว่าเพิ่นก็บ่ดีแล้วบ่ทันได้ขึ้นสูงตัดไว้ตัดไว้บ่ต้องให้ขึ้นสูงหักลง เดี๋ยวขึ้นสูงแล้วสิหากินเดี๋ยวสิกินบ่ได้
บ่เกิดแต่จะกี่เกิดดีดี
นั่นตัวนั้นน่ะตัวเก่าแต่ว่าหั้งบ่ออกแล้วหมดอายุแล้วบ่
ยังบ่ได้รู้หรอกอันนี้คู่มัน
หมดอายุหญ้า
หญ้าคุ้มมัน
เก็บผักเกษตรไปกินกับซุปบักเขือ เมนูเช้านี้
สั่งไฟคือสั่งไฟแล้วก็มันเสียมันจะปรุงเครื่องอะไรใบขามแกงใส่เห็ด
เก็บใบบักขามพร้อมเลยพี่น้อง แกงเห็ดแม่นเก็บเห็ดอันแม่นออกบักหลายหนึ่งแดดมันมันร้อนบ่เห็ดออกดีดีมื้อก่อนบ่มื้อวานมื้อก่อนแม่ก็เก็บมื้อนี้ก็ได้เก็บอีกแล้วอืมพี่น้องนี่ใบบักขามอ่อนเฮาก็มีพร้อม เก็บผักเก็บเห็ดเรียบร้อยได้ใบบักขามอ่อน
ข้อยสิไปหดบักนาวข้อยก่อน
แกงใส่ใบมะขามอ่อนๆพี่น้องเด้อ
แกงใส่ใบมะขามอ่อนใบขามอ่อน
อ่อนๆเลย เห็ดเห็ดขอนขาวเห็ดเห็ดบดเห็ดบดบ่นี่เพิ่นเอิ้นเห็ดบดบ่
เห็ดบด
เห็ดบดเพิ่นน่ะว่า เห็ดขอนขาวพี่น้อง
เห็ดบดขอนขาว
ขอนม่วงเฮาเนาะตะกี้ต้นม่วงมันอยู่หน้าบ้าน มันแก่ชรา ก็เลยอั่นฟันออก มันฟันออกเนาะให้เพิ่นมาตัดให้เบิดต้นบักใหญ่หนึ่ง ต้นแต่สมัยเป็นเด็กน้อยจนว่า ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้ว แก่ชรา ก็เอามาเฮ็ด ขอนเพาะเห็ดให้ได้กินอีกพี่น้องนี่มีประโยชน์ไปอีก <laughs> บ่ได้ไปเผาไฟถิ้ม <laughs> มีประโยชน์ไปอีก เอามาอั่น ตัดไว้ว่าสิเอามาตัดไว้ท่านั่งชิลๆชมวิว บ่แม่นเห็ดเกิดซ้ำ ก็บ่ได้นั่งซ้ำบัดนี้ <laughs> เพาะเห็ดเป็นในตัวเลยพี่น้อง อืมพี่น้องเครื่องเฮาเรียบร้อย โอ้ยเดือดล้นเลยพี่น้องหอมห่วยห่วย อืม อืมเห็ดขอนขาวแม่เฒ่าพี่น้องม่วนๆหอม หอมใบบักขามแกงใส่ใบบักขาม <laughs> เอ้ยขอให้แม่เป็นเจ้าหญิงเพิ่นนะว่า <laughs> น้องอันดา ผักอีตู่เฮาพี่น้องเก็บจากต้นเลยสดๆจากต้น เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องโอ้พุ่นน่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่ แกงเห็ดของเรา ซุปมะเขือเฮาค่ะพี่น้อง
ครับ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง
ข้าวน้ำกันนะพี่น้อง
แกงเห็ดขอนแม่เฒ่าค่ะ
แกงเห็ดขอนซุปบักเขือ
ซุปมะเขือ
อืม
เมนูเช้านี้
หมกข้าวใหม่
บ่ได้ประพาสป่าพุ่น
ซุปบักเขือหมกหน่อไม้
กับข้าวอลังการเลยพี่น้องยามเช้า
น้ำมัน
อาจารย์แล้วท่านออกมา
ก่อนก่อนแล้วกินข้าวต้มแล้วแล้วอุ่นข้าวต้มด้วย
เอาเหรอ
นั่งอยู่
แม่ตักบักตักมันบักเขือไปนั่นแม่
มันดีๆเขาสิมา เออสู้จะมา
เดี๋ยวว่า
โอ้ยฮ้อน
น่ะมันมาไวไปบ่คิดว่ามันจะท่วม
คือว่ามันสิไปบ้านไปหนุ่มแม่เลยหาจับมาไว้เลยสี่ขวดก็มาแกงขวดหนึ่งยังเหลือสาม
ว่าสิอั่น เอาไปอั่นฝากสามบ่เขาคือแนวเห็นสอง
เอาสามผู้ใดแกงตะหึงคือสิมีสอง
สอง เหลือสองขวด
อ้าวอ้าวอ้าวจะเอาไปทำไมหนู
มันไปยโสกันไปแว่แล้ว เฮ็ดไปฝากเลาแม่นบ่นี่
เออว่าสิเฮ็ดไปฝาก
เออมาเก็บไป
อืม
บ่ได้ไปจักเที่ยก็เลยเอามาเฮ็ดกับข้าวมื้อแล้ว
ฝากไอ้หนุ่มเด่น
แต่ก็หมดแล้ว
อืมเหลือสองขวด
เอาไปไว้บ่อ่อนนะ
อืม
เพราะว่ามันสิเอาไปฝากเพราะมันสิได้ไปหาไอ้หนุ่ม
อ๋อผัดใส่อันนั้นเด้ ผัดใส่หมูให้ก่อนมื้อก่อน มันก็เหลืออยู่นั่นครึ่งหนึ่ง ส่วนพี่น้องกินข้าวก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวอั่น สิมีเมนูอิหยังมาชวนพี่น้องกินใหม่ก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะบ่าวกรยังอั่น ยังป่วยอยู่เลาบ่ทันดีขึ้น บ่ได้พาคุณยายประพาสป่าก็หาเก็บเห็ดแถวเลาะบ้าน <laughs>
อ๋อ อย่าไปไล่อย่าไปไล่ กินมันเบิดเบิดก็มา
ไปค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ โอ้ขึ้นเปิดผ้าอบเนาะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คนสวยคนสวยสวัสดีค่ะแม่ลูก
สวัสดีค่ะแม่สวยๆ
โอ้ยไม่เอาพะนะ
มันบ่เอาละตู้มาจับเลยเลยบ่บัดนี้
<laughs> บ่สวัสดีรถตู้มาจับคนหน่อยกันนะ